สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้พี่อลิสาจะพาพวกเราทุกคนไปเรียนรู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ โดยในการจะเริ่มต้นดำเนินธุรกิจ นักธุรกิจควรรู้กฎหมายหลักๆ เช่นกฎหมายเกี่ยวกับสัญญา ทรัพย์สินทางปัญญา แรงงาน ภาษี การค้า และการเพื่อให้ธุรกิจดำเนินการอย่างถูกกฎหมาย ลดความเสี่ยงและสร้างความน่าเชื่อถือในตลาด การจดทะเบียนการค้า หรือจดทะเบียนพาณิชย์ มี 2 แบบ คือจดทะเบียนพาณิชย์ และจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การจดทะเบียนพาณิชย์ มีประโยชน์ดังนี้ สามารถใช้เป็นเอกสารประกอบขอสินเชื่อ เพิ่มความน่าเชื่อถือ ทำให้ลูกค้ามั่นใจในการรับสินค้าหรือบริการ เป็นหลักฐานการค้า เป็นฐานข้อมูลสถิติของประผู้ที่มีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ ผู้ที่ทำธุรกิจขายสินค้า ไม่ว่าจะทำในนามบุคคลธรรมดา ห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือบริษัท จะต้องจดทะเบียนการค้า หรือจดทะเบียนพาณิชย์ทั้งสิ้น เอกสารที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนการค้า จดทะเบียนพาณิชย์ ได้แก่คำขอจดทะเบียนพาณิชย์แบบทพ สำเนาบัตรประจำตัว หรือหนังสือรับรองบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนสำเนาทะเบียนบ้านของสถานที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่กรณีไม่ได้เป็นเจ้าบ้าน ต้องมีวงเล็บ1หนังสือให้ความยินยอมใช้สถานที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่หรือ 2 สำเนาสัญญาเช่าสำเนาบัตรประจำตัวผู้ขอจดทะเบียน และหนังสือมอบอำนาจ กรณีมอบอำนาจให้จดทะเบียน สถานที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร ยื่นจดทะเบียนพาณิชย์ได้ที่ 1 สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สำนักการคลัง กรุงเทพมหานคร รับจดทะเบียนพาณิชยกิจของผู้ประกอบพาณิชยกิจ ที่มีสำนักงานแห่งใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร 2 ฝ่ายปกครอง สำนักงานเขตทุกแห่ง รับจดทะเบียนพาณิชยกิจของผู้ประกอบพาณิชยกิจ ที่มีสำนักงานแห่งใหญ่ ตั้งอยู่ในท้องที่ของเขตนั้น หรือที่ฝ่ายปกครอง สำนักงานเขตทุกแห่ง และที่เว็บไซต์ในภูมิภาค ยื่นจดทะเบียนได้ที่เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล รับจดทะเบียนพาณิชย์ของผู้ประกอบพาณิชยกิจที่มีสำนักงานแห่งใหญ่ ตั้งอยู่ในท้องที่เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุก และนี้เป็นตัวอย่างใบทะเบียนพาณิชย์ที่ใช้แสดงประกอบการดำเนินธุรกิจ นอกจากการจดทะเบียนพาณิชย์แล้ว ผู้เริ่มประกอบธุรกิจต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายภาษี โดยมีดังนี้ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นภาษีที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษี จัดเก็บจากเงินได้ทุกประเภท ซึ่งกิจการเจ้าของคนเดียวเข้าข่ายอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีประเภทนี้ ภาษีอากรสแตมป์เป็นภาษีที่จัดเก็บในรูปแบบดวงสแตมป์ที่ใช้สำหรับปิดเอกสารราชการและหนังสือสัญญาต่างๆ ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีที่เก็บจากการขายสินค้าหรือบริการในประเทศ และการนำเข้าสินค้าที่เรียกเก็บจากผู้บริโภค 7% แล้วนำส่งให้กับสรรพากร ภาษีเงินได้นิติบุคคล เป็นภาษีอากรประเภทหนึ่งที่บัญญัติไว้ ในประมวลรัษฎากรจัดเก็บจากเงินได้ของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ภาษีธุรกิจเฉพาะ เป็นภาษีที่เก็บจากกิจการบางประเภทที่กฎหมายกำหนดไว้เป็นพิเศษแยกจากภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยสามารถสรุปภาษีแต่ละประเภทได้ดังนี้ มาทำความเข้าใจแบบง่ายๆสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งเป็นภาษีที่คนอย่างเราต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้สำหรับการทำหน้าที่ตามกฎหมาย ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คือจำนวนเงินที่เรียกเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษี โดยจะจัดเก็บจากเงินได้ทุกประเภท และจะเรียกเก็บจากผู้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นระหว่างปีที่ผ่านมา โดยผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามีดังนี้ 1. บุคคลธรรมดา 2. ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล 3. สำหรับผู้ที่เสียชีวิตระหว่างปีภาษี 4. กองมรดก โดยการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะคิดเป็นอัตราก้าวหน้า กล่าวคือผู้ที่มีเงินได้มากจะต้องเสียภาษีมาก โดยสามารถแสดงอัตราในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามตาราง ภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นเครื่องมือของรัฐประเภทหนึ่ง ที่จัดเก็บจากผู้ประกอบการที่มีรายได้จากการประกอบกิจการหรือเนื่องจากการประกอบกิจการของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในแต่ละรอบระยะเวลาบัญชี มีกำหนด 12 เดือนต่อ 1 รอบระยะเวลาผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ได้แก่นิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย หรือมีสถานประกอบการในประเทศไทย รวมถึงนิติบุคคลที่ไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย แต่มีรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศ บริษัทจำกัดและบริษัทมหาชนจำกัด บริษัทที่ดำเนินธุรกิจในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าบริการ หรือการลงทุนห้างหุ้นส่วนจำกัด และห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนที่ดำเนินกิจการและมีรายได้จากการทำธุรกิจองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร บางประเภท เช่น สมาคมหรือมูลนิธิที่มีรายได้จากการประกอบกิจกรรมที่แสวงหากำไรนิติบุคคลต่างประเทศที่มีรายได้ในประเทศไทย เช่น ค่าธรรมเนียม ลิขสิทธิ์ หรือเงินปันผลกองทุนหรือทรัสต์กองทุนที่จดทะเบียนและมีรายได้จากการลงทุน การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลจะพิจารณาจากกำไรสุทธิของกิจการในรอบบัญชี โดยการคำนวณเริ่มต้นจากการนำรายได้ทั้งหมดมาหักด้วยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ จากนั้นนำกำไรสุทธิที่เหลือมาคำนวณภาษีตามอัตราภาษีที่กำหนด ซึ่งอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลในประเทศไทยในปัจจุบันมีดังนี้ บริษัทขนาดเล็ก SME กำไรสุทธิ 300,000 บาทแรก ยกเว้นภาษีกำไรสุทธิ 301,000 ถึง 3 ล้านบาท อัตรา 15% กำไรสุทธิที่เกิน 3 ล้านบาท อัตรา 20% บริษัททั่วไป กำไรสุทธิทั้งหมดเสียภาษีในอัตรา 20% ภาษีมูลค่าเพิ่ม คือการเก็บภาษีจากการซื้อขาย หรือการให้บริการในแต่ละขั้นตอนการผลิต และจำหน่ายสินค้าหรือบริการ โดยผู้ประกอบการมีอัตราการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในประเทศไทยอยู่ที่ 7% และนำภาษีนั้นส่งให้กับทางกรมสรรพากรเพื่อเข้าสู่คลังของประเทศ เพื่อการใช้จ่ายและพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ผู้ที่มีหน้าที่ในการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้แก่ ผู้ประกอบกิจการที่มีรายได้จากการขายสินค้าหรือให้บริการ เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี สามารถยื่นคำขอจดทะเบียนภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่มีรายรับเกิน 1.8 ล้านบาท ผู้ประกอบกิจการขายสินค้าหรือบริการที่อยู่ในข้อบังคับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่น การก่อสร้างโรงงาน ก่อสร้างอาคารสำนักงาน หรือติดตั้งเครื่องจักร ให้ยื่นคำขอจดทะเบียน ภายในกำหนด 6 เดือน ก่อนวันเริ่มประกอบกิจการผู้ประกอบการอยู่นอกราชอาณาจักร แต่ขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักร โดยมีตัวแทนอยู่ในราชอาณาจักร ซึ่งในกรณีนี้ต้องให้ตัวแทนเป็นผู้รับผิดชอบในการจดทะเบียน ภาษีธุรกิจเฉพาะคือภาษีทางอ้อมที่เรียกเก็บกับธุรกิจบางประเภทตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งจะไม่คำนวณรวมกับภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยผู้จัดเก็บคือกรมสรรพากร ไม่ว่าจะในรูปแบบของบุคคลธรรมดา นิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนสามัญ กองทุน หน่วยงาน หรือกิจการของเอกชน และจะต้องยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันเริ่มกิจการด้วยการยื่นแบบคำขอ พท01กิจการที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะได้แก่ ธุรกิจการธนาคาร ธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ และธุรกิจเครดิตฟองซิเอ ธุรกิจประกันชีวิต ธุรกิจรับจำนำการประกอบธุรกิจเหมือนธนาคารพาณิชย์ ธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจฟาคเร่งยกเว้น ผู้ประกอบการที่ประกอบกิจการที่มียอดขายไม่เกิน 1.8 ล้านบาทปี สิทธิบัตรหมายถึงหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่มีลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด เป็นสิทธิพิเศษที่ให้ผู้ประดิษฐ์คิดค้น หรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ มีสิทธิที่จะผลิตสินค้า จำหน่ายสินค้าแต่เพียงผู้เดียว นุสิทธิบัตรหมายถึง หนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์ จะมีลักษณะคล้ายกันกับการประดิษฐ์ แต่เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่มีระดับการพัฒนาเทคโนโลยีไม่สูงมาก หรือเป็นการประดิษฐ์คิดค้นเพียงเล็กน้อย และมีประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น การจดสิทธิบัตร นอกจากจะช่วยคุ้มครองงานประดิษฐ์และให้สิทธิ์เราแต่เพียงผู้เดียว ประกันสังคมคือการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตในกลุ่มของสมาชิกที่มีรายได้ และจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และการว่างงาน เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาล และมีการทดแทนรายได้อย่างต่อเนื่องผู้ประกันตนภายใต้ระบบประกันสังคม แบ่งออกได้เป็น 3 มาตราด้วยกัน ซึ่งได้แก่มาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 โดยรายละเอียดและสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนแต่ละมาตรา สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมกองทุนประกันสังคม คือกองทุนที่ให้หลักประกันแก่ผู้ประกันตน ให้ได้รับประโยชน์ทดแทน เมื่อต้องประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพหรือตาย ซึ่งไม่เนื่องจากการทำงาน รวมทั้งกรณีคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงาน
กฎหมายประกันสังคมในประเทศไทยเป็นกฎหมายที่มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความคุ้มครองและสวัสดิการให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนและบุคคลในสังคมในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเช่นการเจ็บป่วยการคลอดบุตรการทุพพลภาพการเสียชีวิตการว่างงานและการเกษียณอายุเป็นต้น กฎหมายหลักที่ควบคุมระบบประกันสังคมในประเทศไทยคือพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 และพระราชบัญญัติเงินทดแทนพุทธศักราช 2537 ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญดังนี้ 1. ผู้ประกันตน ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองและสวัสดิการจากระบบประกันสังคมโดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลัก ผู้ประกันตนตามมาตรา 33เป็นลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เป็นบุคคลที่เคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แต่ได้ออกจากงานและประสงค์จะรับความคุ้มครองต่อไป ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบที่ประสงค์จะสมัครเป็นผู้ประกันตนเอง 2. สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน ผู้ประกันตนจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆครอบคลุม 7 กรณีได้แก่ เจ็บป่วย ค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายได้เมื่อเจ็บป่วย คลอดบุตร ค่าคลอดบุตรและค่าชดเชยรายได้เมื่อคลอดบุตร ทุพพลภาพ ค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายได้เมื่อเป็นผู้ทุพพลภาพ เสียชีวิต เงินช่วยเหลือเมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิต สงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรสำหรับบุตรที่มีอายุไม่เกิน 6 ปี ชราภาพ เงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพเมื่อถึงอายุเกษียณ ว่างงาน ค่าชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้างหรือว่างงาน 3. การสมทบเงินประกันสังคม ผู้ประกันตนและนายจ้างมีหน้าที่ต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมตามอัตราที่กำหนด โดยแบ่งการสมทบออกเป็น 3 ส่วน นายจ้าง สมทบเงินเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างที่จ่ายให้กับลูกจ้าง ลูกจ้าง สมทบเงินเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างที่ได้รับ รัฐบาล สมทบเงินเข้ากองทุนเพื่อเสริมสร้างระบบความคุ้มครอง 4. หน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง นายจ้างต้องขึ้นทะเบียนนายจ้างและขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้กับลูกจ้างส่งเงินสมทบตามอัตราที่กำหนดและปฏิบัติตามกฎหมายประกันสังคม ลูกจ้างมีหน้าที่ส่งเงินสมทบผ่านนายจ้างตามอัตราที่กฎหมายกำหนด 5. การใช้สิทธิประโยชน์ ผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิประโยชน์ตามกรณีที่เกิดขึ้นจริงโดยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเช่นการแจ้งการว่างงานการตรวจสุขภาพในสถานพยาบาลที่กำหนด เป็นต้น กฎหมายประกันสังคมมีการปรับปรุงและเพิ่มเติมเพื่อให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันการทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนายจ้างลูกจ้างและผู้ประกอบอาชีพอิสระ ประเภทของผู้ประกันตน ประเภทของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมของประเทศไทยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักตามมาตราต่างๆของพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ดังนี้ 1. ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 คุณสมบัติ เป็นลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปโดยมีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 60 ปี สิทธิประโยชน์ครอบคลุม 7 กรณีได้แก่เจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตสงเคราะห์บุตรชราภาพและว่างงาน การสมทบเงินนายจ้างและลูกจ้างจะต้องสมทบเงินเข้ากองทุนประกันสังคมโดยมีอัตราสมทบเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้างปกติอยู่ที่ 5% ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท ส่วนรัฐบาลก็จะสมทบเงินเข้ากองทุนเช่นกัน 2. ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 คุณสมบัติเป็นผู้ที่เคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมีการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนแต่ได้ลาออกจากงานและประสงค์จะรับความคุ้มครองจากประกันสังคมต่อไป โดยต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนภายใน 6 เดือนหลังจากที่ลาออก สิทธิประโยชน์ ครอบคลุม 6 กรณีได้แก่เจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตสงเคราะห์บุตรและชราภาพ ไม่มีสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน การสมทบเงินผู้ประกันตนจะต้องสมทบเงินในอัตราคงที่ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 432 บาทต่อเดือน คิดจากฐานเงินเดือนสมมติที่ 4,800 บาทในอัตรา 9% 3. ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 คุณสมบัติ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบเช่นค้าขายรับจ้างอิสระเกษตรกรหรือผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบการจ้างงานในสถานประกอบการ สิทธิประโยชน์ ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถเลือกแผนการสมทบเงินและสิทธิประโยชน์ที่ต้องการได้ โดยแบ่งเป็น 3 ทางเลือกซึ่งแต่ละทางเลือกจะมีสิทธิประโยชน์และจำนวนเงินสมทบที่แตกต่างกัน ดังนี้ ทางเลือกที่ 1 สมทบเดือนละ 70 บาทได้รับสิทธิประโยชน์ 3 กรณีได้แก่เจ็บป่วยทุพพลภาพและเสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 สมทบเดือนละ 100 บาทได้รับสิทธิประโยชน์ 4 กรณีได้แก่เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตและชราภาพ ทางเลือกที่ 3 สมทบเดือนละ 300 บาทได้รับสิทธิประโยชน์ 5 กรณีได้แก่เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตสงเคราะห์บุตรและชราภาพ หลักฐานที่ใช้ในการประกอบยื่นประกันสังคมทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้าง การยื่นประกันสังคมทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างจำเป็นต้องใช้เอกสารและหลักฐานต่างๆเพื่อขึ้นทะเบียนและยื่นเรื่องต่อสำนักงานประกันสังคมโดยเอกสารที่จำเป็นสำหรับทั้งสองฝ่ายมีดังนี้ 1. ฝ่ายนายจ้าง ในการขึ้นทะเบียนนายจ้างและยื่นข้อมูลลูกจ้างเข้าระบบประกันสังคมจะต้องจัดเตรียมเอกสารและหลักฐานต่อไปนี้ 1.1 การขึ้นทะเบียนนายจ้าง แบบฟอร์มสปส 1-01 แบบขึ้นทะเบียนนายจ้างสำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของกิจการหรือกรรมการผู้มีอำนาจลงนามในกรณีที่นายจ้างเป็นบุคคลธรรมดา หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดพร้อมวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งในกรณีที่นายจ้างเป็นนิติบุคคล สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ถ้ามีเศร้าสำหรับกิจการที่จดทะเบียนพาณิชย์ สำเนาทะเบียนบ้านของสถานประกอบการกรณีที่สถานประกอบการตั้งอยู่ในเขตที่ไม่มีเลขที่ทะเบียนบ้าน 1.2 การขึ้นทะเบียนลูกจ้าง แบบฟอร์มสปส 1-03 แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับลูกจ้าง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของลูกจ้างที่จะขึ้นทะเบียนประกันสังคม สำเนาทะเบียนบ้านของลูกจ้างบางกรณีอาจไม่จำเป็น รูปถ่ายลูกจ้างถ้ามีเศร้าบางสถานประกอบการอาจขอรูปถ่ายของลูกจ้างเพื่อใช้ประกอบเอกสาร 2. ฝ่ายลูกจ้าง ในการขึ้นทะเบียนและรับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมฝ่ายลูกจ้างต้องจัดเตรียมเอกสารดังนี้ 2.1 การขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีมาตรา 39 และ 40 แบบฟอร์มสปส 1-01 สปส 1-02 สำหรับมาตรา 39 หรือสปส 1-40 สำหรับมาตรา 40 เศร้าแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประกันตนบางกรณีอาจไม่จำเป็น สมุดบัญชีธนาคารเพื่อใช้ในการโอนเงินประกันสังคมบางกรณี 2.2 การขอรับสิทธิประโยชน์ แบบฟอร์มสปส 2-01 สปส 2-02 แบบยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ เช่นค่ารักษาพยาบาลค่าคลอดบุตร หลักฐานประกอบการขอรับสิทธิ์ เช่นใบรับรองแพทย์สำเนาสูติบัตรสำหรับการขอรับเงินคลอดบุตร เป็นต้น สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตน สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร เพื่อการโอนเงินสิทธิประโยชน์ ถ้ามี ในการยื่นเรื่องประกันสังคมทั้งนายจ้างและลูกจ้างควรเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดเพื่อให้กระบวนการดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วและถูกต้อง อัตราการจ่ายสมทบกองทุนประกันสังคมอัตราการจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมในประเทศไทยจะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักคือฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายรัฐบาลโดยอัตราการจ่ายเงินสมทบขึ้นอยู่กับประเภทของผู้ประกันตน ดังนี้ 1. ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ลูกจ้างทั่วไป อัตราการจ่ายเงินสมทบ 5% ของค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับโดยค่าจ้างที่ใช้คำนวณเงินสมทบจะอยู่ระหว่าง 1,650-15,000 บาทต่อเดือน ฝ่ายลูกจ้าง จ่ายเงินสมทบ 5% ของค่าจ้าง ฝ่ายนายจ้าง จ่ายเงินสมทบ 5% ของค่าจ้างลูกจ้าง ฝ่ายรัฐบาล สมทบเงินเข้ากองทุน 2.75% ของค่าจ้าง ตัวอย่าง หากลูกจ้างมีเงินเดือน 15,000 บาท ฝ่ายลูกจ้างจะจ่ายเงินสมทบ 5% 750 บาท ฝ่ายนายจ้างจะจ่ายเงินสมทบ 5% 750 บาท ฝ่ายรัฐบาลจะสมทบเงิน 2.75% ของค่าจ้าง 2. ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เคยเป็นลูกจ้างแล้วลาออก ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะจ่ายเงินสมทบในอัตราคงที่ไม่คิดจากฐานเงินเดือนที่แท้จริง อัตราการจ่ายเงินสมทบ จ่ายเดือนละ 432 บาท ซึ่งคำนวณจากฐานเงินเดือนสมมุติที่ 4,800 บาทในอัตรา 9% หมายเหตุ ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะไม่มีการสมทบเงินจากฝ่ายนายจ้างและรัฐบาล 3. ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถเลือกแผนการสมทบเงินตามที่ประสงค์โดยแบ่งเป็น 3 ทางเลือก ซึ่งแต่ละทางเลือกจะมีอัตราการจ่ายเงินสมทบและสิทธิประโยชน์ที่ต่างกัน ดังนี้ ทางเลือกที่ 1 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 70 บาท ผู้ประกันตนจ่าย 70 บาท รัฐบาลสมทบ 30 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 100 บาท ผู้ประกันตนจ่าย 100 บาท รัฐบาลสมทบ 50 บาท ทางเลือกที่ 3 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 300 บาท ผู้ประกันตนจ่าย 300 บาท รัฐบาลสมทบ 150 บาท สิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนแต่ละประเภทจะได้รับ สิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนได้รับจะแตกต่างกันไปตามประเภทของผู้ประกันตนภายใต้กฎหมายประกันสังคม ดังนี้ 1. ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ลูกจ้างทั่วไป ผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด 7 กรณีดังนี้ กรณีเจ็บป่วย ค่ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่กำหนดโดยสำนักงานประกันสังคม ค่าชดเชยรายได้เมื่อเจ็บป่วยหากต้องหยุดงานเกิน 3 วัน ได้รับสูงสุด 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยรายวันนานไม่เกิน 90 วันครั้งและไม่เกิน 180 วันปี กรณีคลอดบุตร ค่าคลอดบุตร 15,000 บาทต่อการคลอด 1 ครั้ง ค่าชดเชยรายได้ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นเวลา 90 วัน กรณีทุพพลภาพ ค่ารักษาพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ทุพพลภาพ ค่าชดเชยรายได้ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยตลอดชีวิต กรณีเสียชีวิต ค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์สำหรับทายาท กรณีสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คนสำหรับบุตรที่มีอายุไม่เกิน 6 ปี ได้สูงสุด 3 คน กรณีชราภาพ เงินบำเหน็จชราภาพหรือเงินบำนาญชราภาพขึ้นอยู่กับจำนวนเงินสมทบที่จ่ายและระยะเวลาที่จ่ายสมทบ กรณีว่างงาน เงินชดเชย 50% ของค่าจ้างเป็นเวลาไม่เกิน 180 วัน กรณีถูกเลิกจ้าง เงินชดเชย 30% ของค่าจ้างเป็นเวลาไม่เกิน 90 วัน กรณีลาออกเอง 2. ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ผู้ที่เคยเป็นลูกจ้างและลาออก ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับสิทธิประโยชน์ 6 กรณียกเว้นกรณีว่างงานดังนี้ กรณีเจ็บป่วย ค่ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่กำหนด ค่าชดเชยรายได้ 50% ของฐานเงินเดือนสมมุติเป็นเวลาไม่เกิน 90 วันครั้งและไม่เกิน 180 วันปี กรณีคลอดบุตร ค่าคลอดบุตร 15,000 บาทต่อการคลอด 1 ครั้ง ค่าชดเชยรายได้ 50% ของฐานเงินเดือนสมมุติเป็นเวลา 90 วัน กรณีทุพพลภาพ ค่ารักษาพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ทุพพลภาพ ค่าชดเชยรายได้ 50% ของฐานเงินเดือนสมมุติตลอดชีวิต กรณีเสียชีวิต ค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์สำหรับทายาท กรณีสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คนสำหรับบุตรที่มีอายุไม่เกิน 6 ปี ได้สูงสุด 2 คน กรณีชราภาพ เงินบำเหน็จชราภาพหรือเงินบำนาญชราภาพขึ้นอยู่กับจำนวนเงินสมทบที่จ่ายและระยะเวลาที่จ่ายสมทบ 3. ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 สามารถเลือกแผนการสมทบเงินตามที่ประสงค์ซึ่งแต่ละทางเลือกจะมีสิทธิประโยชน์ที่ต่างกัน ดังนี้ ทางเลือกที่ 1 สมทบเดือนละ 70 บาท ได้รับสิทธิประโยชน์ 3 กรณี ได้แก่ เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 สมทบเดือนละ 100 บาท ได้รับสิทธิประโยชน์ 4 กรณี ได้แก่ เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ ทางเลือกที่ 3 สมทบเดือนละ 300 บาท ได้รับสิทธิประโยชน์ 5 กรณี ได้แก่ เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร ชราภาพ